เพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะ เทปบันทึกการแข่งขันบาสเกตบอลลีก ลีกอาชีพที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานเร้าใจ และรายการกีฬาเด็ดจากทีสปอร์ตเจ็ดเต็มอิ่มด้วยกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศส่งตรงถึงบ้านคุณ ทีสปอร์ตเจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬา ช้างศึกตัวเล็กไทยกำชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ อย่าลืม อย่าพลาด เมื่อฟุตซอลทีมชาติไทย จะลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ พบทีมชาติทาจิกิสถาน เพื่อหาหนึ่งเดียวเข้าไปชิงชนะเลิศรายการ AFC Futsal เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ทีสปอร์ตเจ็ดถ่ายทอดสดให้ได้ชมในเวลา สิบแปด นาฬิกา ร่วมลุ้น ร่วมเชียร์ทัพช้างศึกไทย สู่ความยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน
สถานีกีฬาเพื่อคนไทย ทีสปอร์ตเจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬา
Please remain standing for the national anthem of Thailand.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาทีสปอร์ตเจ็ดนำท่านผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วครับซึ่งทีมไทยนั้นจะลงสนามเจอกับทาจิกิสถาน วันนี้มีผมรุ่งกิ่งแก้วและคุณกฤษฎิน สมุผารับหน้าที่บรรยายครับ
ทั้งสองทีมการันตีสิทธิ์ในการผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานปลายปีนี้แน่นอนแล้วนะครับ วันนี้ตัดเชือกการหาทีมเข้าชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกนะครับ ของไทยเราสถิติที่ผ่านมาผ่านเข้ารอบมาในฐานะที่หนึ่งของกลุ่ม A นะครับชนะจีน สามหนึ่ง ชนะเมียนมา ห้าศูนย์ ชนะเวียดนาม สองหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดชนะอิรักมา สามสอง ในรอบแปดทีมสุดท้ายผู้เล่นชุดแรกของไทยประกอบด้วยอรุษเสนบัตรนะครับกฤษอรัญสัญญารักษ์ธีรวัฒน์สอวิเชียรเป็นกัปตันทีมปานัทกิติพานุวงศ์และก็สุภวุฒิเถื่อนกลางเราหมดสิทธิ์ใช้งานมูฮัมหมัดอุสมันมูซาและก็อภิวัฒน์แจ่ม เจริญสองกำลังหลักที่ติดโทษใบแดงนะครับจากนัดที่แล้ว ผู้ตัดสินมาจาก ออสเตรเลียครับแรนเชปเปิร์ด วันนี้ลุ้นกันนะครับ สำหรับ ทาจิกิสถานเขามาไกลสุดก็รอบนี้ครับยังไม่เคยถึงรอบรองชนะเลิศเลยนะครับ แล้วก็เป็นการตีตั๋วไปฟุตซอลชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกของทาจิกิสถานด้วย ผู้เล่นชุดแรกของทาจิกิสถานในวันนี้ครับประกอบไปด้วยเบกมูรูดอฟฟีรุส อิสมาลอฟ นัสราโช ลัสโซมอฟซามานดาอาลีมัคคามาดอฟ และก็อาริเยฟคอมรอน สถิติไม่ธรรมดานะครับผ่านเข้ารอบในฐานะที่หนึ่งของกลุ่ม C ครับชนะเกาหลีใต้มา สองศูนย์ เสมอจากเสมอกับ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เจอกันสองครั้งนี่เบียดสู้กันสนุกทั้งสองครั้งนะครับ ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกสูสีอีกหนึ่งนัด วันนี้ต้องดูนะครับเราไม่มีกำลังหลักอย่างอภิวัตรแจ่มเจริญรวมทั้งมูฮัมหมัดอุสมันมูซาแล้วจะมีการสับเปลี่ยนผู้เล่นลงมาทดแทนกันยังไงนะครับ
ครับเท่าที่เห็นนั้นก็ ปรับเอา ปานัทกิติพานุวงศ์นะครับ ลงมาเล่นแทนที่ อภิวัฒน์แจ่มเจริญ ที่ผ่านมานั้นปานัทกิติพานุวงศ์เองก็ถือว่าโชว์ฟอร์ม ช่วยทีมชาติไทยได้ดีนะครับเกมครึ่งแรกนั้นจะเป็นทาจิกิสถานครับที่จะได้เริ่มเล่นก่อนครับ ลิซมอฟนะครับแล้วก็นี่เป็นอาลีเยฟครับ ส่วนหมายเลขสิบนั้นเป็นอาลีมัคมาดอฟ สประตูก็เป็นเบกมูโรดอฟนะครับ อาลีมัคมาดอฟ จะไปข้างหน้าไม่ได้ครับ ติดสุภวุฒิ บังทางบอลไม่ขึ้นไปแล้วเปิดทะลุไปข้างหน้าครับแล้วพลาดนะครับอิสมูลอฟ ไม่มีเพื่อนเลยครับ ไทยตัดไม่ได้จิรวัฒน์ครับให้กับทางกฤษ ปานัทกฤษเปิดยาขึ้นมาเป้าหมายคือสุภวุฒิมาเหมือนจะโดนดึงนิดหนึ่งหรือเปล่าครับแต่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่านะครับมีอาลีมาคามาดอฟครับตามประกบอยู่ด้านหลัง
นี่คือกุนซือของเรานะครับมิเกลโรดิโกจากสเปน ส่วนทาง ทาจิกิสถานนั้นใช้ กุนซือ ท้องถิ่นเลยนะครับไปเรฟ วาฮิดอฟ ทำผลงานได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ ในรายการนี้
เป็นการเตะเริ่มเล่นของทางทาจิกิสถานครับ อาลีเยฟคืนมาให้กับทางเมกมูรดอฟ เบกมูรดอฟอืมจะเปิดยาแต่ว่าก็ติดทางทีมไทยตัดได้ศิริวัฒน์แล้ว ปานัทเลี้ยงลุยมาซัดลูกนี้โป้คู่เข้าเป้าด้วยนะครับแต่ว่าไปติดเท้าของเบกมูรดอฟครับยังท้ายเท้านะครับสกัดบอลออกไปจากปากประตูได้ครับ
คล่องแคล่วมากครับปนัดเราเห็นตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วนะครับอาศัยการเลี้ยงกินตัวดีเหลือเกินครับ แล้วก็จังหวะสุดท้ายนี่เป็นจังหวะที่เราได้ทักทายก่อนเป็นครั้งแรก นี่ครับ อาเรฟโรฮิดอฟกุนซือของทาจิกิสถาน
ลูกคิกอินของไทยผู้ตัดสินจากออสเตรเลียนะครับยังไม่ให้เล่นกับผู้ตัดสินที่สองนั้นเป็นผู้ตัดสินจากเวียดนามนะครับ ช่วงคอกยุง เล่นสั้นมาอืมปิดจับบอลลั่นห่างตัวไปนิดนึงจะสวนกลับขึ้นมาแต่ว่ามีขึ้นมาแค่คนเดียวนะครับมีอาลีมาคามาดอฟ